จ้าตอนนี้ยายโดนัทก็มาฮอดในเมืองแล้วจ้ะ กำลังรอเวลาอยู่จ้ะ ร้านดอกไม้จ้ะพี่น้อง ตอนนี้ยายโดนัทเข้ามาในห้างแล้วจ้ะพี่น้อง กำลังขึ้นบันไดเลื่อนไป ไปหาซื้อครีมเนาะจ้ะ พาย่างเบิ่งในห้างจ้ะพี่น้อง ก่อนจะไปหาหมอฟันไปหา ย่างเล่นจักหน่อยก่อนเนาะจ้ะ นี่เป็นร้านขาย ทอง เป็นร้านขายครีมอะไรคะ นี่จ้ะ ข้างหน้าร้านขายครีม ขึ้นไปต่อจ้ะพี่น้อง ขึ้นไปชั้นสี่จ้ะ อันนี้ชั้นสาม ขายเสื้อผ้า ไปอีกชั้น เมื่อกี้ไปซื้ออั่น ครีมกันแดดที่เคยใส่หมด ยังบ่ใครได้เข้ามาในเมือง ไปร้านนี้กันจ้ะ ไปต่อจ้ะพี่น้อง ลงจากห้างแล้วจ้ะ ไปหาหมอฟันต่อ สามารถซื้อครีมกับบัไดพี่น้องเอ้ย ฮัลโหล แค่นั้นพอบี บ่ได้ครีมจ้ากระปุก จ้าหมองนี้ก็ เป็นศาลเด้อจ้ะ นี่จ้ะ ศาลในเมืองเบอร์เกนเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ นี่ก็ใกล้สิฮอดหมอฟันแล้วจ้ะ บ่ไกลจ้ะพี่น้อง เมื่อย จ้าข้างหน้านะ ลม ไหนก็อย่าลืมเด้อจ้ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe เนาะจ้ะ กระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากคุณยายโดนัทจ้ะพี่น้อง นี่จ้าฮอดแล้วคลินิกหมอฟัน เดี๋ยวเราก็สิเข้าไปข้างในกันเนาะจ้ะ พาเลาะชม ในเมืองจักหน่อยเนาะจ้ะ มีเวลาอยู่เป็น ชั่วโมงกว่าพี่น้อง ยายโดนัทฟ้าวมาโพด ก็บ่แม่นฟ้าวมาจ้ะเพื่อเวลาไว้มาหา ซื้อของพร้อมเนาะจ้ะ เผอิญว่าของที่เราสิอยากได้มันบ่มีเนาะจ้ะมันหมด ออกมาย่างเล่นเบิ่ง วิวข้างทะเลจ้ะข้างหน้าเป็นทะเลเลยจ้ะ ตึกร้างบ้านช่อง จ้าสวัสดีจ้าพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้เรากำลังสิกลับบ้านจ้ะ เพิ่ง เสร็จ ภารกิจจากหมอฟันเมื่อกี้จ้ะ เพิ่งออกมาจากคลินิกหมอฟันเนาะจ้ะเนาะ เรารอข้ามถนนจ้ะ ช่วงนี้ไฟเขียวบ่เขียวก็ยังข้ามอยู่ ไฟบ่เขียวถูกรถชนนะ เขาบ่รับผิดชอบเลยจ้ะ ถ้าไฟเขียวเขารับผิดชอบจ้ะ
Og det fått det furubordet, det som jeg hadde for mange år siden. Det som jeg hadde hatt.
ตอนนี้ฝนก็หยุดตกแน่แล้วจ้ะพี่น้อง ไปจ้ากลับบ้านกันจ้ะพี่น้อง ดอกกุหลาบจ้ะ ดอกกุหลาบสีเหลือง งามดิ กลับบ้านกันเลยจ้า ใครอยู่ฝนหยุดลงเม็ดแล้ว แต่ก็บ่แน่จ้ะ ซั่วสิฮอดบ้าน อาจสิลงอีกก็ได้เนาะจ้ะเนาะ เบิ่งจ้ะพี่น้องนกเต็มเลย เบิ่งมันสิบึ้มบ่ บึ้มบ่อุ้ยบ่บึ้ม เอ้ยนกอิหยังบ่ย้านคนล่ะ เบิ่งจ้ะเซยเลย ปกตินกเขาเห็นเห็นเฮาย่างผ่านนี่สิแล่นบึ้มเนาะ อันนี้เซย สุดยอดสุดยอด อืมจ้ะ ฝนหยุดคนก็เริ่มออกมาย่าง ย่างเล่นออกกำลังเนาะจ้ะ ย่างเล่นย่าง ออกกำลังไปนำ ชมบรรยากาศในเมืองไปนำนะจ๊ะ ในระหว่างเดิน เดินไปหา รถไฟเนาะจ้ะ นั่นจ้ะเทิงเป็ดเทิงนกเต็ม เฮ้ยแบกกระเป๋าใหญ่ไปใส่ ฟ้าหลังฝนจ้ะ บ่แกล้งแต่ก็ บ่ลงเม็ดเนาะจ้ะ ก็โอเคอยู่ คิดว่าเรามาเที่ยวในเมืองเนาะจ้ะ ถ้าเป็นบ้านเฮาบ่เหลือเด้อพี่น้องเนี่ย แต่เป็นอยู่เมืองไทยเนาะจ้ะ บ่มีเหลือ แต่ว่าอยู่นี่เหลือหมดจ้ะ พูนอยู่ทางพุ่นยังหลายจ้ะพี่น้อง ที่แรกยายโดนัทว่าสิไป ออกจากหมอฟันแล้วว่าสิไป ร้านไทย ซื้อกับข้าวพอดีขากลับ เลยบ่ต้องซื้อเลยบัดนี้ เอาแฟนยายโดนัทไปซื้อให้ล่ะ เอาใส่รถไปแล้วจ้ะ ดีคือกันยายโดนัทบ่ต้อง หิวหนัก พูนจากสถานีรถไฟ ข้างหน้าพุ่น ขี่สกูตเตอร์จ้ะ เขามีให้เช่าด้วยจ้ะเนี่ย พูนจอดอยู่ข้างสถานีรถไฟจ้ะ สกูตเตอร์เต็มเลย มีให้เช่า เดี๋ยวไปลุ้นกันเนาะจ้ะว่ารถไฟมีจักโมงยายโดนัทก็บ่แน่ใจจ้ะพี่น้อง ทั้งนกมาหลบฝนเต็มอยู่ในป่า มันหนาวจ้ะมันมาหลบฝน โอ้เต็มเลยในป่า